หมูสดไก่สดอนามัย CP ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP ทุกวันเสาร์เวลาดีเวลาเดิมบ่าย2โมงตรงค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราเนี่ยก็ต้อง work from home ค่ะ แล้วก็อยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยนึกถึงอยากจะกินอาหารอะไรเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องนึกถึง Food Delivery เท่านั้นถูกไหมเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สะดวกไปนั่งรับประทานที่ร้านค่ะ แต่วันนี้แพรมีอีกหนึ่งช่องทาง Food Delivery มาแนะนำค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถสั่งได้ และที่สำคัญนะคุณผู้ชมทั้งได้เยอะแล้วก็คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ สไตล์ Truefood บนแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True ID แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าจะมีไอคอนคือเยอะแยะเลยตรงนี้ เลื่อนไปจนเจอ Truefood ค่ะ กดเข้าไปเลย นี่พอกดเข้าไปเห็นไหม คือในนี้คือมีร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะมาก แต่สำหรับวันนี้ค่ะ แพรจะมาเลือกเป็นโปรโมชั่น ร้านนี้ 1 แถม 1 นี่เลยกดไปเลยเชสเตอร์แล้วเราก็จะสามารถเลือกสาขาได้นะคะ ว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้สาขาไหน สาขานี้เลย นี่ค่ะก็จะมีเป็นชุดพิเศษดิวดีนะคะ แพรจะขอเลือกชุดที่แบบคุ้มที่สุดใหญ่ที่สุดค่ะ เลือกเป็นสิทธิพิเศษ 6 ค่ะ เป็นชุดที่แถม chicken rib ด้วยนี่ แล้วนี่คุณผู้ชมดูสิคะ คือคุ้มมาก ๆ เลยอะจากราคาปกตินะคะ 716 บาท ลดเหลือ 399 บาทเท่านั้นเองอะก็กดหยิบใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ เรามีชุดใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวแพรจะเลือกอีกหนึ่งเมนูค่ะ เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่แล้วก็ขายดีมาก ๆ ของทางเชสเตอร์ค่ะ นี่เมนูนี้เลย ชุดจี๊ดเดี่ยวค่ะ เป็นข้าวไก่ย่างแจ่วจี๊ดนี่ กดสั่งเลยนะคะ ก็จะมาเห็นเป็นรายการอาหารที่สั่งค่ะ มี 2 รายการนี่เลย ซึ่งเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีช่องทางการชำระเงินนะคะ สามารถเลือกได้หลากหลายเลยนะ มีทั้ง True Money Wallet นะคะ มีบัตรเครดิตหรือว่าจะชำระด้วยเงินสดก็ได้สำหรับวันนี้เนี่ยแพรเลือกเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วเลื่อนลงมาอีก ตรงนี้นี่พิเศษมากๆเลยนะคุณผู้ชมเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True เท่านั้นนะคะ คือเราเนี่ยสามารถใช้ True Point ในการแลกส่วนลดค่าส่งหรือว่าจะเป็นค่าอาหารค่ะ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมนะ คนไหนที่มี True Point เยอะๆใช่ไหมเราก็จะสามารถแลกค่าส่วนลดได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้แพรใช้ True Point 90 คะแนนนี่แลกรับส่วนลดค่าส่ง 90 บาท แล้วก็ยังสามารถใช้ True Point ลดค่าอาหารได้ด้วยนะ แพรใช้ True Point 150 คะแนนค่ะ แลกส่วนลดอาหาร 150 บาทเลย นี่เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็นสรุปรายการอาหารที่สั่งตรงนี้เลยค่ะ ค่าจัดส่ง 87 บาท ถูกลดไปเลย 90 บาทค่ะหายไปเลย ไม่มีค่าจัดส่งแล้วค่ะ แล้วก็ลดค่าอาหารเพิ่มอีก 150 บาทหูคุ้มมากๆเลยคุณผู้ชม มื้อนี้แพร save ไปได้อีก 230 บาทเลยค่ะ เราก็กดชำระเงินตรงนี้ค่ะ นี่แค่นี้นะคุณผู้ชมง่ายมากๆเลยชำระเงินเสร็จเนี่ยเราก็นั่งรอชิลๆอยู่ที่บ้านรออาหารอร่อยๆมาส่งค่ะ นี่ค่ะ อาหารก็มาส่งเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เป็น2ชุดใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาแนะนำชุดนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ชุดนี้เป็นชุด 399 ที่แพรได้สั่งไปนะ นี่เลยก็จะมีทั้งไก่ย่าง 3 ชิ้นนะคะ เป็น bucket ใหญ่ๆแบบนี้เลย ข้าวสเต็กปลาลุยสวนค่ะ ข้าวไก่เผ็ดเชสเตอร์ค่ะ แล้วก็ข้าวปลากระพงยำมะม่วงค่ะ และ CP Chicken Rib ค่ะ ซึ่งเป็น Chicken Rib ที่นำไปทอดเกลือค่ะคุณผู้ชม และ Chicken Rib อันนี้นะคะ เนื้อเนี่ยนุ่มฉ่ำเลยนะคุณผู้ชม อร่อยเพลินกระดูกเดียวนี่ค่ะ แล้วก็ในชุดนี้นะคะ เข้ามาพร้อมกับเครื่องดื่ม 3 แก้วมาเลยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่เป็นเมนูใหม่แล้วก็ขายดีมากๆจากทางเชสเตอร์ค่ะ คือนี่เลยชุดข้าวไก่แจ่วจี๊ดค่ะ ซึ่งในชุดเนี่ยก็จะมีเป็นข้าวย่างแจ่วจี๊ดนะคะ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับสโลแกนอร่อยแซ่บซี้ดทุกคำค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีเป็นไก่ย่างมาอีก1ชิ้นค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มอีก1แก้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแพรจะลองชิมเมนูใหม่ก่อนเลยดีกว่า น่ากินมากเลยอะ่ะ ซึ่งเป็นไก่ย่างค่ะ แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่เลย น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็อย่าคิดว่าสั่ง Delivery มาที่บ้านเนี่ย เขาจะไม่มีสลัดนะ นี่เขาก็เสิร์ฟสลัดมาด้วยค่ะ บอกเลยคุณผู้ชมคือเนื้อไก่นุ่มมากๆค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วที่ให้มาเนี่ยโอ้โหอร่อยแซ่บซีดทุกคำจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิม CP Chicken Rib บ้างค่ะ คุณผู้ชมอร่อยจนลืมปีกเลยค่ะ
กุ้ง CP Pacific หวาน เนื้อแน่น แค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
สำหรับร้านนี้ค่ะ แพรจะพาไปพบกับความอร่อยของอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงกับร้านฮองมินค่ะ ฮองมินซึ่งเป็นภาษาจีนกวางตุ้งแปลเป็นภาษาไทยว่ากลิ่นหอมของอาหารค่ะ แล้วเราก็นั่งอยู่กับคุณจรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้คุณจรเนี่ยเล่าเรื่องราวของฮองมินหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็ฮองมินเราเนี่ย ปีนี้ถ้าขึ้นห้างเนี่ยก็เป็นปีที่ประมาณ 18 และคือดั้งเดิมเราเนี่ยก็คือเป็นร้านที่อยู่ในเยาวราชนะครับ ก็จะมี partner ฝั่งที่เป็นฮั่วเซ่งฮงแล้วก็เราก็แยกเอามาทำก็คือทำอาหารที่มันง่ายเป็นจานเดียวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ประกบกับติ่มซำปีหนึ่งเราก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็พัฒนาเพิ่มเมนูขึ้นมา
อาหารนี่สเกลจานค่อนข้างใหญ่มากๆเลย
จานใหญ่นี่เราทำพิเศษสำหรับจะออก Delivery นะครับ อย่าง Signature เราก็จะเป็นปูพริกไทยดำ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นผงกะหรี่ไข่แดง เค็ม
โอเคค่ะงั้นเรามาพูดถึงเป็ดบ้าง
จานนี้เป็ดย่างครับ
เป็ดย่างเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่เลยน้ำราด
ครับ พร้อมกับน้ำราด product นี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ของเป็ดก็ CP ก็คุณภาพก็มาตรฐานมากๆ แล้วก็เป็นไซส์ที่เราเลือกเฉพาะเพื่อมาย่าง จุดเด่นของเขาก็แน่นอนว่าเนื้อยังนุ่มอยู่นะครับ แล้วก็หนังก็จะกรอบ จานนี้ก็จะเป็นบะหมี่โคตรเป็ดเนาะ จานนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่เป็นพิเศษ ก็จะมีเป็ด มีเกี๊ยวนะครับ มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีเบบี้กวางตุ้ง ไซส์นี้ทานผมว่าต้องมี 3 คนเนาะ
ค่ะ
2-3 คนทาน
โอ้ 4 คนก็ได้ค่ะใหญ่มากเลย
ใช่ครับ ครับ ถัดมาก็กะเพรากุ้ง กับหมูสับ ก็จะเป็นสไตล์ที่ผัดใหม่แบบภัตตาคารผัดนะครับ แล้วก็ใช้กะเพราแดง มันจะถึงเครื่องกลิ่นมากกว่ากะเพราปกติครับ
แล้วสังเกตได้เลยคือกุ้งทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นกุ้ง CP Pacific ที่มาทั้งตัวเลย
ใช่ครับ สดแน่นอนนะครับ ก็คุณภาพ CP คัดมาอยู่แล้ว เมนูเป็นข้าวหน้ากุ้งแปซิฟิกซอสไข่เค็มครับ
กุ้งมาเป็น
เป็นตัวอะไรครับ
ตัว โอ้โห โอเคมาถึงเมนูสุดท้ายค่ะ
ครับ นี่ก็โคตรกะเพราเป็ด
โคตรกะเพราโอเค
texture แล้วก็รสชาติเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับเราทาน
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง เพียงแต่ว่าเราได้รสชาติ flavor ของกะเพรากับความจัดจ้าน พริกกระเทียม
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่เป็นภาชนะที่เป็นฟอยล์ก็คือเป็นภาชนะที่ใช้ Delivery
ใช้ Delivery ครับ Delivery เนี่ยก็เข้ากับทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Food Panda หรือแม้แต่ Robinhood ก็ทำ นอกจากนั้นเนี่ยเราทำ call center ของเราเอง 8 248 0123
ค่ะ
เบอร์นี้ก็จะมีคนรับตลอด หรือจะเข้า Line @Hongmin ส่วนการ Pick up เนี่ยสามารถแจ้งน้องที่ call center ได้เลยว่าอยากจะ pick up ที่สาขาไหน ก็เขาก็จะสั่งอาหารรอไว้ให้ แล้วก็มารับ
ซึ่งก็มีทั้งหมด 8 สาขา
ครับ8สาขาครับ
ก็สามารถเช็คได้เลยว่าสาขาไหนอยู่ใกล้คุณผู้ชมบ้าง
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราสั่งไปรับประทานที่บ้านเนี่ยจะยังอร่อยเหมือนกินที่ร้านไหมคะ
ก็เราทำคุณภาพทุกจานเหมือนทำที่ร้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราส่ง Delivery ไปเนี่ยทุกจานก็ต้องผัด ใหม่ ไม่ได้มีการทำไว้เยอะๆเพื่อมาแบ่ง ก็ทำใหม่สดทุกจานครับที่ส่งออกไป
ก็คือคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยต่อให้จะสั่ง Delivery ไปกินที่บ้านเนี่ยก็อร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยค่ะ เอาล่ะโอ้โหบอกเลยว่าไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวแพรจะอาสาเป็นคนชิมให้ดูค่ะ คุณผู้ชมคือแบบอร่อยมากค่ะแล้วก็เนื้อนุ่มมากๆเลยซึ่งทางร้านเนี่ยที่เขาเลือกใช้เป็ดของทาง CP นะคะเพราะว่าเขามั่นใจในเรื่องของความสดสะอาดได้มาตรฐานค่ะเนื้อเป็ดเนี่ยค่ะจะมีความแน่นนะคะแล้วก็มีความนุ่มที่สำคัญเนี่ยไม่มีกลิ่นสาบเลยค่ะแล้วก็ตัวหนังเนี่ยเขามีความกรอบตัวเนื้อเป็ดอะค่ะมีกลิ่นของเครื่องเทศสมุนไพรแทรกอยู่ในเนื้อเลยอะ พลาดไม่ได้ค่ะต้องลองค่ะเมนูนี้สุดยอด เขาบอกว่าอันนี้เป็นซอสแบบว่าที่ทางร้านขายดีมากๆเลยนะคะเป็นซอสไข่เค็ม กุ้งเข้ามาเป็นตัวแบบนี้เนี่ยกินง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาแกะในช่วงเปลือกของตัวมาแล้ว ซอสไข่เค็มของเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาทำจากไข่แดงล้วนเลยค่ะไม่มีไข่ขาวเลยแล้วก็กุ้งของ CP Pacific เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อคือแน่นค่ะแล้วก็ให้ความหวานเป็นธรรมชาติมากๆเลยกินคู่กับซอสไข่เค็มสูตรพิเศษของทางร้านคือแบบทุกอย่างมันลงตัวมากเลยอ่ะแล้วก็ได้กลิ่นหอมของพริกหยวกด้วยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมบะหมี่โคตรเป็ดย่างมั่งค่ะอันนี้คุณผู้ชมดูเกี๊ยวเขาสิคะเกี๊ยวคือชิ้นใหญ่มาก นี่คุณผู้ชมกล้ามปูคือแบบน่ากินมากค่ะแล้วพี่เชฟเนี่ยเขาบอกว่าความพิเศษนะคะอยู่ที่ซอสไข่เค็มค่ะที่เขาจะเคลือบทั้งตัวปูเอาไว้เลยสำหรับคนที่ชอบกินปูเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วนะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบอาหารจีนฮ่องกงค่ะแนะนำเลยว่ามาร้านนี้ค่ะ Hongmin สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านนะคะหรือว่าจะใช้บริการ Delivery ทั้ง8สาขาเลยค่ะ
ไส้กรอก CP ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
แพรจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารไทยอีสานที่มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ Spicy Miss Cozy กับร้านนี้เลย Have a Seat และตอนนี้ค่ะแพรก็นั่งอยู่กับคุณไอซ์ฝ่ายการตลาดของ Have a Seat สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นร้านอาหารไทยอีสานที่มาพร้อมกับคอนเซปต์นี้เลย Spicy Meets Cozy ค่ะ อธิบายหน่อยค่ะ
Spicy Mikosi คือเป็นร้านอาหารไทยอีสานที่เน้นการนั่งทานสบายค่ะ โดยการตกแต่งร้านเนี่ยจะเน้นไปทางยุโรป แต่เราขายอาหารไทยอีสานค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆ ตอนแรกที่เดินเข้ามาคือแบบนึกว่าแบบเป็นอาหารสไตล์ใช่นึกว่าเป็นแบบฟิวชั่นอะไรอย่างนี้
ใช่ร้านอาหารไทย
และเห็นชื่อร้านเนี่ยเหมือนพ้องเสียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Have a seat นี่คือเหมือนกับว่าเชิญมานั่งรับประทานอาหารเนี่ยค่ะ แต่ด้วยความที่เราขายอาหารอีสาน
ค่ะ
เราก็เลยเหมือนทับศัพท์คำว่าซีที่มาจากซีซาร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนก็เชิญมานั่งรับประทานอาหารอีสานที่รสชาติแซ่บซีซาร์อย่างเงี้ยค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ตอนนี้มีหมด5สาขาค่ะ
5 สาขาเลย ซึ่งแต่ละสาขาก็คือเป็นร้านอาหารไทยอีสานเหมือนกันแต่ว่าตกแต่งต่างกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงอาหารกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เราไปแต่ละเมนูเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะเอาเป็นเมนูแรกก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ลาบหมูทอด เราให้ความสำคัญกับวัตถุดิบเป็นหลักก่อน ควบคุมคุณภาพโดยมีครัวกลาง รับประทานสาขาไหนคุณภาพเหมือนกันทุกสาขาเลย
พอมันเป็นอาหารอีสานเนี่ยคือความเผ็ดนี่คือมากหรือน้อยหรือยังไงคะ
เราจะมี standard ของเราที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว จะไม่เผ็ดไปหรือน้อยไปรสชาติจะคนไทยชอบและต่างชาติก็ทานได้
อือหือ ค่ะ ถัดมาเลยค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นคอหมูจิ้มแจ่วกระทะร้อน
ว้าว
คอหมูของเราก็จะมีการหมักโดยใช้สูตรของทางร้านเองเราก็เลยเลือกคอหมูของ
ค่ะ
CP เพราะว่าคุณภาพได้
อืม
แล้วก็การจัดส่งอะไรพวกนี้ค่ะไม่เคยทำให้ผิดหวัง
แล้วก็สดสะอาดด้วย
สดสะอาดด้วยใช่
นี่ปลอดภัยมั่นใจได้
ใช่ค่ะค่ะถัดมานะคะจะเป็นเมนูตำข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ
ค่ะ
ข้าวโพดเนี่ยเราก็จะต้องคัดมะพร้าวอ่อนคลุกเคล้าลงไปกับน้ำส้มตำอะค่ะ
ค่ะ
รสชาติจะจุยซี่แล้วก็ละมุนลิ้นมาก
ถัดมาค่ะ
ค่ะจะเป็น ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยวิธีการทำจะต่างปกติเวลาเราทำยำวุ้นเส้นเราก็จะไปต้มอันนี้เราจะไปรวนแปลว่า texture เส้นเนี่ยจะไม่นิ่มไม่เละจนเกินไป ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเราเลยต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนน้ำข้นเราจะใช้ไก่เนื้อไก่อะค่ะไก่บดลงไปต้มด้วยมันจะเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำซุปแล้วบวกกับเครื่องเทศที่เป็นส่วนผสมของเราโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะตัวหมูเนี่ยเราก็เน้นคุณภาพเราก็เลือกหมูของ
ค่ะ
CP เช่นกัน
เป็นในส่วนของกระดูกอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จานนู้นเลยค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ให้ความนิยมมาก
อือหือ
สำหรับสายข้าวด้วยความที่อย่างแรกคือเราใช้หมูสับ
ค่ะ
คุณภาพหมูสับอนามัยของ CP เช่นกันผัดเข้ากับเต้าหู้ไข่แล้วเสิร์ฟมาในหม้อร้อนๆ แปลว่ายังคงความอุ่นจนถึงคำสุดท้ายเลยอันนี้คือจุดเด่นว่าทำไมลูกค้าถึงชอบ
คือส่วนตัวแพรชอบกินเต้าหู้ไข่ของทาง CP มากเพราะว่าเขาใช้ไข่ไก่
อืม
100% เลยแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมของแบบ
ใช่ ใช่จะมี
ตัวไข่ไก่ใช่
ใช่จะมีคุณสมบัติพิเศษของเขา
ใช่แล้วคือเนื้อจะนุ่มมากเลยพอกินคู่กับหมูสับแล้วแบบรู้สึกมันอร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
มาถึงเมนูนี้ค่ะ
ค่ะเมนูนี้นะคะเป็นเมนูไฮไลท์เลยชื่อเมนูยำขาหมูทอด
อือหือ ดูปุ๊บนี่แพรรู้เลยนะคะว่าเป็นขาหมูดำ CP คุโรบุตะ
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าขาหมูที่แบบใหญ่ได้มาตรฐานแล้วคือเนื้อมาชุ่มฉ่ำแบบนี้
เนื้อใช่ เป็นเอกลักษณ์คุณภาพที่คงมาตรฐานมาตลอดเลยตั้งแต่เราเลือกใช้สินค้าของ
ใช่เลย ค่ะ
CP อ่า
ถามก่อนว่าตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ตอนนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นอยู่ที่เป็นชุดเซตนะคะชื่อว่าชุดอิ่มคุ้มจะมี2ราคา
ค่ะ อือหือ
ราคา459กับ799ค่ะถ้าเป็น459ใช่ไหมคะลูกค้าสามารถเลือกได้3เมนู
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็น799ก็จะเลือกได้4เมนูเลยพอต่อที่2เนี่ยสามารถแลกซื้อเครื่องดื่มในราคา 50% ได้ด้วยต่อที่3คือซื้อขนมหวานในราคาพิเศษ
ว้าวถือว่าคุ้มมาก
คุ้มมาก ชื่ออิ่มคุ้มคุ้มสมชื่อเลยค่ะ
ที่ร้านมีบริการ Delivery ไหมคะ
มีค่ะ ค่ะเราก็จะมีทาง Foodpanda นะคะ Grab Line Man Robinhood
อือหือ
แต่เราก็จะมีช่องทางที่ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้ผ่าน Line OA ด้วย
ค่ะ
ค่ะชื่อ @seeddelivery ค่ะ
อือหือก็สามารถแบบว่าไลน์เข้ามาถามสอบถามรายละเอียดได้เลย
ค่ะ สอบถามได้ตลอดค่ะ
โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณไอซ์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มที่กินคู่กับอาหารแซ่บๆเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำสมุนไพรค่ะอย่างตะไคร้ใบเตยหรือว่าสายที่ชอบดื่มชานะคะที่ร้านเนี่ยเขาก็มีชาเย็นค่ะและคือที่แพรชอบมากๆเลยคือตัวก้อนน้ำแข็งอะค่ะเขาก็เป็นตัวชาเย็นด้วยเหมือนกัน คอหมูย่างจิ้มแจ่วกระทะร้อนคุณผู้ชมเขาเลือกใช้หมูสดอนามัยของทาง CP เพราะแน่นอนเลยว่าเขามั่นใจในเรื่องของความสดสะอาดปลอดภัยค่ะที่สำคัญเนี่ยหมูของ CP เนี่ยนะคะเขาสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ ซี้ดเลยค่ะคุณผู้ชมต้องดับความเผ็ดด้วยน้ำตะไคร้ใบเตยค่ะ คือตัวเนื้อเขามีความแบบชุ่มฉ่ำมากๆจุยซี่มากๆแล้วก็ตัวหนังเนี่ยคือดูรู้เลยว่ากรอบมากๆ หอมนุ่มฉ่ำมากค่ะพูดได้เลยว่าแบบละลายในปากอะค่ะ สำหรับใครที่ชอบอาหารไทยอีสานนะคะ แนะนำเลยร้านนี้ค่ะ Have a ซี้ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 ร้านที่แพรพามาแนะนำคุณผู้ชม ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับใครที่อยากจะกินอาหารแล้วก็อิ่มอร่อยอยู่ที่บ้านค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่แมสเป็นประจำ ที่สำคัญเนี่ยแพรและรายการ Food Diary by CP ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถดูรายการย้อนหลังได้ด้วยนะใน YouTube Food Diary by CP ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของแพรและ Food Diary by CP ก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ